วิธีล้างการท่องเว็บไซต์ใน Google Chrome เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้โทรศัพท์ของเรา แล้วก็เพื่อความลื่นไหลในการเล่นมือถือของเรานะครับ เขาล้างกันตรงไหน เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับถ้าอยากรู้เราไปล้างพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนมาที่หน้าจอมือถือ แล้วกดเข้าไปที่หน้า Chrome เลยครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จ ให้ทุกคน มาดูที่จุดสามจุดด้านล่างนะครับ ขวามือเห็นไหมอ่าเมื่อเจอแล้วเรากดเข้าไปหนึ่งทีครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จอ่าก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ มันก็จะเจอคำว่า ลบข้อมูลการท่องเว็บเห็นไหมครับอ่าเมื่อเจอแล้วเห็นรูปถังขยะตรงนี้ไหมอ่าเมื่อเจอแล้วทุกคนกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแบบนี้ปั๊บ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเรา จะต้องการลบช่วงเวลาไหนนะครับอืม เนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปเขาก็จะให้เราเลือกนะครับตั้งแต่สิบห้านาทีที่ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านมาหรือว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาสี่สัปดาห์ผ่านมา หรือตั้งแต่ต้นที่เราเล่นเครื่องมือนี้มาเลยนะครับอ่าทุกคนสามารถเลือกได้เลยครับอ่าสมมติว่าเลือกเจ็ดวันที่ผ่านมาแล้วก็ติ๊กตรงเจ็ดวันที่ผ่านมา เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็กดลบข้อมูลได้เลยนะครับเห็นไหมคำว่าลบข้อมูลสีส้มๆแดงๆด้านล่างนี้กดเข้าไปเลย ให้เครื่องก็ทำงานสักครู่ครับเรียบร้อยครับแค่นี้เราก็สามารถลบข้อมูลการท่องเว็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างให้โทรศัพท์มือถือของเราจะช่วยทำให้มือถือของเราลื่นไหลเวลาเล่นนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับการล้างข้อมูลการท่องเว็บไซต์ ที่เราเล่นกันทุกวันทุกวันทุกวันบางคนไม่เคยลบเลยนะครับเขาไปลบบ้างนะครับเพื่อความลื่นไหลของมือถือของเราและก็เพิ่มพื้นที่ให้มือถือของเราเราจะได้เล่นมือถือได้อย่างลื่นไหล สนุกสนานนะครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย